สวัสดีค่ะทุกคน เราเจอกันมาหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับคนแก่คนนี้กันสักนิดนะคะ ก็คนรู้กันแล้วนะคะ ว่ายายชื่อดวงพร อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ย่าง เจ็ดสิบสี่ เป็นผู้สูงวัยมา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แต่เชื่อไหมคนแก่มักมีพฤติกรรมแปลกๆ ตอนสาวๆเราไม่เป็น แต่ตอนเนี้ย ยายก็เป็น เป็นอะไรนะ อันดับแรกเลย ตอน หกสิบ เป็นสวใหม่ๆ ทำอะไรก็ช้าลง นอนกลางวันเยอะขึ้น เล่นกับหมากับแมว ทำอะไรก็เลื่อยเปื่อยไปหมด <laughs> ไม่เอาละ ในความเลื่อยเปื่อย มันก็สนุกนะคะ ชวนกันไปทำบุญ ชวนกันไปทำกิจกรรม เยอะแยะเลยค่ะ แต่มันสนุกไม่นานนะคะ มันก็เริ่มเบื่อ แค่ห้าปีแค่นั้นแหละค่ะ สมาชิกลดลง คือตายจากกันนั่นแหละค่ะ ความสุขมันเริ่มหายไป เพื่อนๆหลายคนดูเหงา แล้วก็เบื่อ ไม่อยากทำอะไรกันเลย อาการแบบนี้มันเป็นอาการที่คิดว่าตัวเองไร้ค่า ใช่ไหมคะ ยายก็ว่าใช่นะคะ อันดับต่อไป คนสมัยนี้เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์เป็นพิษค่ะ ยายจะเล่าให้ฟัง มีเพื่อนยายอยู่ผู้หนึ่ง ตอนทำงานก็ต่างคนก็ต่างทำงาน พอเกษียณต้องมาอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้แหละพ่อคุณแม่คุณเอ้ย ความบันเทิงก็บังเกิด ทำอะไรไม่ถูกใจกัน ก็วีนกันฉ่ำเลยค่ะ ภาษาพ่อขุนรามก็ทะลุมิติมาเลย นี่สินะ ที่เขาเรียกว่า รัก ไม่รู้ภาษา แบบนี้ต้องระวังคำพูดนะคะ ใจเขาใจเราค่ะ ข้อสุดท้าย อันนี้สำคัญนะคะ ทุกคนเริ่มเจ็บป่วย มีรายได้ลดลง ใช้ชีวิตได้ไม่เหมือนเดิมค่ะ สุขภาพกายก็ไม่ดี สุขภาพใจก็ไม่ดี มีเพื่อนยายหลายคนบอกยายว่า ความฝันเป็นเรื่องของเด็ก เป้าหมายเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาว ความตายเท่านั้นแหละเป็นเรื่องของคนแก่ คนแก่ไม่มีทั้งความฝัน ไม่มีทั้งเป้าหมาย มีแต่ความตายที่รออยู่ จะปล่อยให้คนแก่อยู่กับความคิดแบบนี้จริงๆหรือคะ ตามลำพังยายคนเดียวเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก แต่ถ้าภาครัฐ ภาคสังคม ภาคเอกชน มาช่วยกันสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ให้กำลังใจกัน มาทำให้คนแก่เห็นคุณค่าของตัวเอง คนแก่เขาเดินทางมาบนถนนสายชีวิตที่ไกลมากแล้วนะคะ ก็มาช่วยกันสร้างถนนโค้งสุดท้าย ให้สวยงาม มีความสุข และน่าจดจำสำหรับคนแก่กันเถอะค่ะ